ฝงมาเยี่ยว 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 ฝงมาอีกเยี่ยว อันนี้คือฝนเทียมนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นฝนเทียมจากบ่อนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ อาจจะเข้าใจนะครับ 99.99% นะครับ หรือ 100% เต็มนะครับว่า กำนันหมิงสูบน้ำทำอะไรนะครับ 99.99% คือ อ๋อ สูบน้ำดำนานะครับ แต่ถ้าทำอย่างนั้นนะครับ มันจะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ตัวตนเรานะครับ เพราะเราคือสายต่างนะครับ คำว่าสายต่างคือคิดต่างทำต่างนะครับ ทุกอย่างต้องคิดนอกกรอบเสมอนะครับ ถ้าจะบอกว่า <laughs> อันนี้คือทำฝนเทียมนะครับ ตกกล้านะครับ โอ้ พี่น้องคงสิอึ้งกิมกีเลยแหละครับ เพราะโบราณนะครับ เพิ่นจะบอกว่า ตกกล้าช่วงนี้กล้าสิงอกนะครับ มันเบิดเวลาแล้วนะครับ <coughs> แต่สำหรับ เอิ้นว่าไดล่ะครับ การทำนาแบบใหม่นะครับ คิดใหม่ ทำใหม่นะครับ เราต้องอิงกับดินฟ้าอากาศนะครับ ด้วยปรากฏการณ์นะครับ เอลนีโญและลานีญานะครับ เอลนีโญนี่แล้งนะครับ ลานีญานี่ฝนหลายแต่ว่าฝนมาหล้ามาช้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะครับ บริหารจัดการตามสภาพฝนนะครับ ตอนนี้กล้ารุ่นแรกนะครับ ได้ขวบหรือว่าเดือนหนึ่งกับประมาณ 4-5 มื้อแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีน้ำนะครับ บ่มีน้ำสิดำนะครับ นั่นก็คือแผน A นะครับ ถ้ามีเป็นน้ำตอนนี้ก็ตอนนี้ได้ดำนาแล้วนะครับ ดำนาก็คืออยู่ในช่วงกรกฎาทั้งเดือนนะครับ แต่ตอนนี้บ่ทันมานะครับ แล้วก็จะมีแผน B นะครับ ตกไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ สามตานะครับ สามสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแผน C แผนสุดท้ายนะครับ คือรองรับฝนมาแบบช้าเลยนะครับ มาจากสิงหาโลดครับ นี่ครับ มันก็จะพอดีนะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ 3 กรกฎานะครับ เข้าต้นสิงหา มันก็จะเป็น 3 สิงหาก็ฮอดขวบหนึ่งนะครับ สามารถเอาไปปักดำได้นะครับ เพราะว่าอายุต้นกล้านะครับ ใช้งานได้ประมาณ 30 มื้อหรือว่า 1 เดือนนะครับ ท่านบ่นี่ฟ้าวแน่ก็ 20 มื้อก็ได้ แต่ว่าเพิ่นกล้าเพิ่นก็อ่อนนะครับ นี่ครับ ชีวิตติดแผน B C D นะครับ เฉพาะแผน A บ่ได้นะครับ บ่แม่นนักธุรกิจนะครับ บ่แม่นนักการตลาดนะครับ แต่ว่าเราคือชาวนานะครับ แต่เป็นชาวนายุคใหม่นะครับ หัวใจเกษตรกรนะครับ อนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์ข้าวนะครับ อนุรักษ์คือการทำนาแบบดำมือนะครับ แบบโบราณนะครับ แล้วก็พัฒนาด้วยพันธุกรรมนะครับ บ่แม่นเฮ็ดนาขายข้าวให้โรงสีนะครับ เพราะมันบ่คุ้มค่าครีมตวยหน้านะครับ บ่คุ้มค่าน้ำหอม แล้วบ่คุ้มค่าลิปแลดปากนะครับ เราต้องคิดต่างทำต่างนะครับ วันนี้วันที่ 3 นะครับ ตกกล้าวันที่ 3 กรกฎานะครับ เอาเบิ่งมันสิงอก มันสิตายบ่นะครับ หรือว่ามันสิได้ดำบ่นะครับ สำหรับปีที่แล้วนะครับ เริ่มปักดำ 22 กรกฎานะครับ แล้วเสร็จ 16 สิงหานะครับ ปีนี้ก็ส่วนตัวก็คิดว่ายังบ่ทันหล้านะครับ ยังชิวๆแน่อยู่ครับ ความหมายก็คือแล้วแต่ฟ้าแต่ฝนนะครับ ฟ้าฝนเพิ่นอยู่จั่งใดเฮาก็เอาจั่งซั้นนะครับ เพิ่นมาช้าก็ดำช้านะครับ เพิ่นบ่มาก็บ่ดำครับ เฮาฝืนธรรมชาติบ่ได้นะครับ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติและปรากฏการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ จะหว่านตั้งแต่เมษา หรือว่ากำลังหว่านตอนนี้นะครับ เราเป็นข้าวนาปีนะครับ ข้าวไวแสงนะครับ มันก็เก็บเกี่ยวพร้อมกันนะครับ การเจริญเติบโตก็คงบ่ต่างกันปานใดนะครับ คือปลูกช้านะครับ หว่านช้า เฮาก็ดูแลเพิ่นให้มันดีกว่าที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ อัตราการแตกกอหรือว่าการเจริญเติบโตนะครับ ออกฮวงนะครับ ก็จะบ่ต่างกันนะครับ สำคัญก็คือพันธุกรรมดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องครับ มาอัปเดตสิ่งแปลกๆนะครับ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ บ้านเมืองเพิ่นนาหว่านก็จนเขียวนะครับ เพียงหัวเข่าแล้ว นาดำพุ้นก็ดำจะแล้วแล้วครับ เพิ่นมีโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่านากำนันหมิงนะครับ กำลังสิหว่านกล้านะครับ เอาข้าวปลูกลงแล้ว 2-3 มื้อก่อนนะครับ นี่ครับ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ เพราะความต่างคือจุดขาย รวมๆกันมันคือซิกเนเจอร์นะครับ แก้ว